สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสวัสดี เพื่อนๆคนที่รักบอนไซนะครับ ไม่ได้อัปเดตให้ดูหลายวันแล้วนะครับ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาถ่าย ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะให้ดูเป็นบางส่วนครับ ผมจะเลือกให้ดู มะพร้าวไฟสายส้มนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนอยากให้แนะนำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะให้แนะนำว่า วิธีทำโคน ใหญ่ทำแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อยากทราบอะไรก็คอมเมนต์มาครับ แต่ขอช่วยกด แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับได้ทำคลิปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ